กาญจนบุรี แรงงานเถื่อนทะลักชายแดนกาญจนบุรี ฉก.ลาดหญ้า คุมเข้มตะเข็บชายแดน จับทั้งวัน 2 ล็อต จำนวน 67 คน ค่าหัวนำพา 25,000 บาท เพื่อปฏิบัติการนโยบายรัฐบาล พลตรีวุทยา จันทมาศ ผบ.พล.9 ผบ.กกล.สุรศรี และร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกันสั่งการให้เจ้าหน้าที่สนธิกำลังเฝ้าระวังป้องกัน และปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบ โดยเฉพาะการลักลอบข้ามชายแดน เข้ามาในราชอาณาจักรไทย โดยผิดกฎหมายของแรงงาน จากประเทศเพื่อนบ้านในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พลตรีวุทยา จันทมาศ ผบ.พล.9 ผบ.กองกำลังสุรศรี และพันเอกรณวรรณ พจน์สถิตย์ ผบ.ฉก.ลาดหญ้า ผบ.ร.9 ได้รับการแจ้งข้อมูลจากประชาชนในพื้นที่ และชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังสุรศรี ว่าจะมีขบวนการนำพาผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย พันเอกรณวรรณ พจน์สถิตย์ ผบ.ฉก.ลาดหญ้า จึงสั่งการให้พันเอกทัดเดช อาบัวรัตน์ รองผบ.ฉก.ลาดหญ้า ทำการสนธิกำลังกับชุดปฏิบัติการข่าว กองกำลังสุรศรีร่วมกับชุดปฏิบัติการข่าวกรมทหารพรานที่ 14 ทำการลาดตระเวนหาข่าวพิสูจน์ทราบการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบ โดยสนธิกำลังกับชุดหมู่ลาดตระเวน เพิ่มเติมจุดตรวจร่วมเขาหนีบร่วมกับตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกาญจนบุรี และอาสาสมัครฝ่ายปกครองอำเภอเมืองกาญจนบุรี ได้จับกุมผู้ลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทย โดยไม่ได้รับอนุญาต ที่บริเวณป่าละเมาะใกล้ช่องทางธรรมชาติพุเนน หมู่ 12 บ้านพุน้ำร้อน ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี พบกลุ่มคนจำนวนมากหลบซ่อนตัวในป่า จึงทำการโอบล้อมจับกลุ่มตรวจพบผู้นำพา1คน แรงงานต่างด้าวจำนวน 29 คน เป็นชาย 24 คน เป็นหญิง 5 คน และผู้ติดตาม 1 คน เป็นล็อตแรก ต่อมาล็อตที่ 2 กองกำลังสุรสีห์โดยชุดฉก.ลาดหญ้าพร้อมชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังสุรสีห์ร่วมกับชุดปฏิบัติการข่าวกรมทหารพรานที่ 14 ได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้าสู่พื้นที่ตอนในจึงทำการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบ ที่บริเวณชายป่าบ้านประตูด่าน หมู่ที่ 14 ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี สามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวได้อีกจำนวน 16 คน เป็นชาย 12 คน เป็นหญิง 4 คน จับกุมบริเวณชายป่าประตูด่าน หมู่ที่ 14 ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี สรุปการจับกุม 2 ครั้ง สามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวได้ทั้งหมดรวมจำนวน 45 คน เป็นชาย 36 คน เป็นหญิง 6 คน ผู้ติดตามอีก 1 คน จากการสอบถามทราบว่าแรงงานต่างด้าวเดินทางมาจากจังหวัดเนปิดอว์ จังหวัดทวาย จังหวัดพะโค จังหวัดย่างกุ้ง จังหวัดมะเกล และจังหวัดเมาะลำไย ประเทศเมียนมา ทั้งสองล็อตทำการลักลอบเข้าเมืองข้ามชายแดน โดยการเดินทางเข้ามาจากเส้นทางธรรมชาติ ทางทิศตะวันออกของช่องทางพุน้ำร้อน เข้ามาประเทศไทยโดยมีผู้นำพามารับ เพื่อจะลักลอบไปทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดปทุมธานี จังหวัดชลบุรี และจังหวัดสระบุรี โดยแรงงานทุกคนจะเสียค่าใช้จ่ายในการนำพาคนละ 18,000 ถึง 25,000 บาทต่อคน โดยมีการจ่ายค่านำพาบางส่วนแล้ว บางส่วนจ่ายเมื่อถึงปลายทาง หลังการจับกุมคณะเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้ทำการตรวจวัดอุณหภูมิข้างต้น ไม่พบผู้มีอุณหภูมิเกิน 37.5 องศาเซลเซียส นำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทีมข่าวภูมิภาคกาญจนบุรีรายงาน